อุ้ยก่อนเข้ารายการเข้มข้นมากๆในการเมาส์มอยคนอื่น
เขาเรียกว่านินทาคนในวงการบันเทิง
โอ้ยพี่ยังใช้คำว่าเมาส์มอยนะ
<laughs> ว่าคุณเป็กกี้คุณ
นิกกี้ใช้คำว่านินทาเลยอะ
คุณเป็กกี้เนี่ยรู้เรื่องคนในวงการบันเทิงเยอะมาก
ขี้เสือก
ทำไมพี่ไม่เอามาเล่าในรายการเลยไม่เห็นเล่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่เล่าไม่ได้
อ่ะสมมติถ้ามีข่าวของเพื่อนพี่อะไรเงี้ยพี่กล้าพูดในทีวีไหม
ไม่กล้าพูด
เก็บไว้
มันไม่ใช่เรื่องของเราอะอยากให้เขาออกมาพูดเอง
เออ
อย่างพี่รู้เรื่องนิกกี้อย่างเงี้ยถามว่าพี่กล้าพูดไหมพี่ก็ไม่กล้าพูดจนเจ๊มอยเอาไปพูดแล้วนิกกี้ก็พูดว่าเป็นนิกกี้เอง
ผม อ่า เอาไม่ใช่ก็เจ๊มอยเขาไปลงไงเขาไปลงว่าไอ้ดาราปากบอกไม่ move on
เออ
อ่าแล้วแฟนเก่าอโหสิกรรมให้แล้ว
เออ
แล้วคนก็มาคอมเมนต์เต็มเลยไอ้นก
เออ
พิธีกรติดอ่าง แล้วข่าวก็เอาไปทำ
แล้วแล้วหนูแก้ตัวแก้ไขยังไง
เอา ก็จะบอกว่าติดอ่างก็คือรูปผมเถอะ ใช่ไหมล่ะพี่
ก็คือจบแล้วไม่หนุกแล้ว
อ่า
ชาวเน็ตก็ไม่หนุกแล้วว้ายไม่ได้ทายเลย
เอาก็จะไม่ใช่นิกกี้นกใครนักกล้วยเหรอไม่มี ใช่ไหมล่ะพี่เออ
เออเออแต่พี่ชอบนะวิถีเนี้ยเวลาเดาเดาเดาออกมายืดอกรับเลยว่าเขาเอง
ครับ ไม่ใช่แต่ว่ากลับกันพี่ถ้าเกิดผมมีแฟนอะแล้วมีข่าวอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ผมจะกลัวนะแต่นี่พอตัวคนเดียวอะมันก็ไม่สนอะไรไง
อ่า
เออ
นั่นแหละ
มันก็เต็มที่อะ
เต็มที่ไหม
เต็มที่แล้วถ้ามีข่าวแบบอักษรย่อปกมีความรักอะไรเงี้ย
เอาเต็มที่
<laughs>
อ่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง